รอบนี้พิเศษครับ
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆจากคอกของฮ้อยดิวงัวงามนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ที่เด็ดมีเอ่องัวทองงัวแม่ลูกตัวแม่หนาๆนะครับ พี่น้องครับแล้วก็ที่เด็ดนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ผู้ใดบ่ทันในคลิปก่อนๆนะครับก็มีมาให้ประจำ คลิปนี้นี่เด็ดกว่าเก่าอีกนะครับ พี่น้องครับทั้งเม็ดสีทั้งเนื้อหนังนะครับ พี่น้องครับ อ่างามๆเลยล่ะครับผมมื้อนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นวันเสาร์นะครับที่สิบเก้านะครับพี่น้องครับเดือนกรกฎาคมพิกัดก็อยู่ที่บ้านสงเปลือยตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับเนาะ อยากจะได้ของดี Boonchoo สิพามาเบิ่งนะครับก่อนอื่นไปทักทายกับทางฮ้อยดิวครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มีของเด็ดๆมาฝากคือเก่าครับผม อ่า การรับประกันก็รับประกันสากลหนึ่งเดือน แล้วก็การขนส่งก็ส่งฟรีภาคอีสาน ราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทย ถ้าบ่ไกลนี่ผมบ่เก็บมัดจำนะครับ
ครับผม
เก็บตังค์หน้าคอกเพื่อความปลอดภัยสบายใจของลูกค้า
ครับผม
ครับผมแล้วก็ ผู้ใดอยากอยู่ใกล้อยากมาเบิ่งตัวจริงก็ขี่เข้ามาได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ครับผม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ
ครับ อ่ะตัวแรกครับผม
เอาไอ้นี่ก็ได้ครับ
เอา คู่นี้เลยเนาะ
แม่นครับ
เอาบอกก่อนนะพี่น้องคู่นี้นี่เป็นอนาคตพ่อพันธุ์งามงามนะครับพี่น้องครับแต่สิเปิดโตโตเมาแดงให้ก่อนเนาะ
ครับ
เมาแดงนี่แขนอันตั้นพี่น้องครับเนื้อหนังไทยย่างเต็มหนอกต่างๆเป็นหัวโลนธรรมชาติพร้อมนะครับเนาะ
เป็นอ่าโลนธรรมชาติพร้อมนะครับ ครับ
โลนธรรมชาติพร้อมเป็นลูกพ่อใดครับฮ้อยดิว
ลูกออกฟอร์ดอายุ อาที่เต็มหกเดือนอีกสามสี่มื้อครับ
ลูก่ ลูกออกฟอร์ดนะครับพี่น้องครับจะเต็มหกเดือนอีกบ่กี่มื้อนี่แหละครับพี่น้องครับเอาล้นธรรมชาติสวยๆเอาเบื้องมุมหน้าก่อนนะครับพี่น้องครับ
นี่ครับ เกรดพรีเมียมครับเกรดพรีเมียม
ดู มุมหน้าเกรดพรีเมียมนะครับพี่น้องเด้อนี่เบื้องทาเดินทายางนะครับเนาะปวดเห็นบ่
พวนนะพวนนะ
ปวดเห็นบ่พี่น้องครับ เออนี่เด้อเดี๋ยว อ่ะนี่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทูหามุมไทยให้พี่น้องเห็นชัดๆก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ้งชัดๆนะครับเด้อ
มาลูกไหม
อ่ะ นี่นะครับเออเอายืนมุมนี้แหละโอเคยืน เอาตัวนี้ฮ้อยดิวเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สองหมื่นถ้วนครับ
ตัวนี้สองหมื่นถ้วนๆนะครับพี่น้องครับส้นสูงประมาณเท่าไหร่ครับฮ้อยดิว
ประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ใส่ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ
เกรดพอดีครับ แข้งขาเหยียดตรงครับ
นี่ เอาเบื้องสาสสัดๆนะครับสำหรับผู้ใดหางัวงามไปอ่าเป็นพ่อพันธุ์อยู่นะครับพี่น้องครับนี่เบื้องแผ่นหลังย่างเปเลยแหละครับผม
หลังเปเล็บเสียบครับ
ย้ำนะครับเป็นโลนธรรมชาติพร้อมนะครับเนาะนี่ แข้งขาเล็บดีๆสวยๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ สวยๆเลยนะครับเบื้องเงาหางใหญ่ๆ
มามาพี่มา
นี่
ครับ
นี่นะครับ
โอเค
อ่ะว่าทางนี้ลูกเออนี่นี่นี่ เออนี่เบิ่ง นี่ อ่ะ นี่เบิ่งจะชัดเด้อครับพี่น้องเด้อเอาไว้ใส่ไปครับเดี๋ยวเบิ่งทั้งใส่เอออ่ะ นี่เบิ่งมุมนี่นะครับนี่แหละสองหมื่นถ้วนๆครับพี่น้องเออเอายืนสวยๆแบบนี้ สองหมื่นถ้วนๆนะครับเออปล่อยไปเลยตัวที่สองครับผม
ตัวที่สองตัว คู่กันนะครับ
เอาเอาตัวคู่กันนะครับตัวนี้สีเอ่อเม็ดมะขามเลยครับพี่น้อง
สิ แมนครับ
สีเม็ดมะขามย่างสวยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับได้ให้มาดูจับไว้ให้นะครับเนาะเพราะว่าง้อยบ่ได้ผูกนะครับพี่น้อง
ครับ
เอออ่ะจอดยืนท่านี้ลูกจะผ้าหมุนตัวแดงบ่นี่ ตัว อ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ เอาตัวแดงออก สี ตัวตัวนี้นี่ลูกพอได้จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลตอายุเจ็ดเดือนครับ
ลูกของช็อกโกแลตอายุเจ็ดเดือนเออนี่บ่บังกันแล้วพี่น้อง
สูง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ครับ
ตัวนี้สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบเด้อครับพี่น้องครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเนาะ เออเดี๋ยวให้เพื่อนเอาตัวแดงออกกันเอาตัวนี้ห้อยเดียวเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้ สองหมื่นสามพัน บาทครับ
ตัวนี้สองหมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับเนื้อหนังย่นๆแล้วก็เม็ดสีที่แดงเข้มนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนี่เบื้องหน้าตา
หน้าสวยครับ
อ่าสวย อ่ะ
หน้าโหนก
เบื้องไกลๆนะครับพี่น้องครับ นี่เรียบสวยๆเดี๋ยวให้เบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ
หลังเป็นร่องเลยครับ
หลังเป็นร่องอยากให้เห็นพี่น้องเห็นบ่แล้วก็ขวนอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับนี่
ขวัญสวยครับแล้วก็ลูกค้าบางคนสงสัยว่างัวเพิ่นเลี้ยงหัวอาหารเลี้ยงบ่ใต้หญ้าผมก็บ่ตัดครับ
ขวนสวยๆ ครับผม
ธรรมชาติล้วนๆครับ
อันนี้สองหมื่นสามพันตัวจริงงามเลยเด้อครับพี่น้อง เลี้ยงธรรมชาติล้วนๆไข่สองตัวนี้จักเดือนก็ให้เดียว
ครับ เจ็ดเดือนครับ
ประมาณเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องประมาณเจ็ดเดือนนะครับ
เบื้องนอกตั้งตรงเปี้ยครับ
เอาไข่สอง ออกต่างๆสวยๆสีนี่บ่ปานบ่ดังเด้อพี่น้องเด้อนี่งามๆเลยแหละครับ อ่ะเบื้องมุมด้านขวาชัดๆสีนี่ย่างสวยย่างแจ่มเลย นะครับนี่ เด็ดนะครับเนาะอ่ะ อีกครั้งนึงครับบัดนี้
นะหมุนหมุนตัวตัวนี้เป็นเชือกแล้ว
เออ หมุน
ฝึกได้โดนเติบแล้ว
ตัวนี้เป็นเชือกแล้วนะครับเนาะ
ครับ
เออนี่นี่สีบ่ปานบ่ดัง อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับคู อ่าง้อผูนะครับพี่น้องครับ ง้อผูเอางามๆอยากได้ก็มาเอา เอออ่ะ นะ เออนี่นะครับพี่น้องเบิ้งคู่กันนะครับเนาะ เอานี่แหละคู่กันผู้ใดอยากจะยกคู่ได้นะครับพี่น้องเด้อคู่นี่
ยกคูมีราคาพิเศษครับ
ยกคู่ราคาพิเศษตัวต่อไปครับ
ต่อไปเป็นตัวนี้ครับหัวทองครับ
เออตัว เอาพี่น้องครับมาเบิงตัวที่สองนะครับเอ้ยตัวที่สามเบอร์สามนะครับเป็นงัวทองนะครับพี่น้องหัวโลนธรรมชาติตัวใหญ่เลยเด้อครับเด้อ ตัวนี้ท้องจะเดือนละห้อยเดียว
ทองสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนครับพอได้ครับ
วีโก้สองล้านครับ
วิโก้สองล้านอันนี้น่าจะงัวท้องแรกเนาะ
แม่นครับทองแรกฟัน
เป็น แม่สาว
ฟันคู่แรกครับ
แม่สาวแม่นางท้องแรกนะครับเพิ่งได้ฟันคู่แรกนะครับสูงเท่าไหร่นี่
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้อง
อายุหน่อยแต่ว่าใส่ใหญ่ครับ
อายุหน่อยแต่ว่าใส่ใหญ่นะครับเนาะนี่ อ่ะฮ้อยดิวเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทครับ
ตัวนี้สองหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องผู้ใดหางัวทองนะครับเนาะ
หิวหญ้าเพิ่นหิวหญ้า
สองหมื่นห้าเพิ่นอยากกินหญ้าเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปกินลูกไป สองหมื่นห้านะครับเนาะเออ
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
อ่ะเบิ่งถ่ายยางสองหมื่นห้าตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะอยากไปกินหญ้าน้ำมูนะครับ นี่สองหมื่นห้า ตัวค่อนข้างที่ใหญ่มาเบิ่งตัวจริงนี่บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง อ่ะ นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เออ นี่เอาเบิ่งตัวจริงของถ่ายยืนมันอยากมันเหรียญน้ำมูครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่เบิ่งตัวจริงๆเอา นะครับหรือยกยกชุดไปโหลดกับตัวแม่ลูกนะผู้ใดได้นะครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะ นี่อยากได้แม่ลูกงามๆเลยครับเด้อพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปก็ที่จัดแม่ลูกให้เบิ่งสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปชมแม่ลูกกันครับ อ่ะพี่น้องครับบัดนี้คู่ปิดท้ายอันนี้เป็นแม่ลูกเทพลูกหนาย่างงามเลยครับแล้วก็แม่ใหญ่อ่างลูกโตแม่เด้อครับอันนี้ลูกพอได้นี่ฮ้อยดิว
ลูกเคฟสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งจักเดือนละครับ
ตัวนี้อายุประมาณหกเดือนครับ
หกเดือน แม่ท้องไปครับ
แม่สถานะท้องว่างครับ
ท้องว่างแม่สูงเท่าไหร่นี่
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ
ใส่ร้อยสี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องครับลูกที่ไหนฮ้อยดิว
ลูกที่สองครับ
เอาคู่นี่จัดไปครับเปิดไว้ที
อ่าปกติ เที่ยวก้อนผมเปิดไว้สามหมื่นเก้ารอบนี้พิเศษครับสามหมื่นสามพันบาทพ่อครับ
คู่นี่พิเศษสามหมื่นสามพันนะครับพี่น้องส่งฟรีทั่วอีสานบ่ไกลนี่กะบ่มีมาจำเก็บเงินไปทางเอา
แม่นครับ
อันนี้บัดนี้เห็นราคาไปแล้วสิพาเบิ่งรายละเอียดงัวเด้อครับเด้อเฮาเน้นเบิ่งผลงานเลยเนาะครับเนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกตัวแม่หนาตันนะครับพี่น้องเนี่ยแข้งขาใหญ่ๆเบิ่งอ่าแผ่นหลังนะครับหนาๆแล้วก็ขวัญค่อนข้างที่จะจับสวยเลยทีเดียวนะครับนี่สามหมื่นสามพันหาใช้ได้แม่บักใหญ่เลยนะครับพี่น้องนี่อ่างๆใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
เชื่องดีพร้อมครับ
เดี๋ยวเน้นเบิ่งลูกกันนะครับแล้วจังเบิ่งแม่นะครับเป็นงัวแม่ไอ้เครื่องบดแบบจัดเต็มให้ลูกผลงานใหญ่เหงาหางย่างหนานะครับพี่น้องครับ เน้นเบิ่งลูกเบิ่งผลงานตำหนิบ่มีนะครับเนาะ นี่เอาลูกแต่สิพาเบิ่งแม่บัดนี้พี่น้องแม่นี่สีแดงเข้มนะครับเนาะเออนี่นะครับพี่น้องแม่แดงเข้มนะครับ อ่ะ แดงเข้มๆเล็บบ่มีปัญหานะครับ อ่ะนี่ นี่นะครับเด้อนี่ตัวแม่เพิ่นอ่างๆใหญ่ๆหน้าตานะครับเนาะ อ่ะเบิ่งหน้าตานะครับ เออ นี่แหละผู้ใดอยาก จะได้ง่วงงามๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิย่างออกให้เบิ่งด้านข้างซ้ายของ แม่เพิ่นนะครับเนาะ ตัวจริงใหญ่เด้อครับพี่น้องสีก็คือกันนั่นแหละพี่น้องเบิ่งข้างเดียวแล้วเลยนะครับเนาะถึงลูกมันอยากกินนมพี่น้องเอา นี่เด็ดๆเลยแหละครับผมเออ
อ้วนโดยธรรมชาติได้ครับ
อันนี้บ่ได้บ่เป็นหัวอาหารนะครับพี่น้องอ้วนอ้วนเดี๋ยวพันธุกรรมของมันนั่นแหละครับผม
อ้วนในน้ำนม
เออนี่ น้ำนมล้วนๆนะครับเนาะ ลูกตัวใหญ่แห้งนะครับพี่น้องเออ อ่ะนี่นะครับเอาไปหากินยาไปนี่ ไป เอออ่ะเดี๋ยวใส่เบิ้งทายยางนะครับพี่น้อง เขาห่มนะครับพี่น้องเอานี่แหละที่เด็ดผู้ใดอยากจะได้งัวแม่ลูก นะครับ งัวแม่ลูกหรือว่าจะเป็นงัวทองงัวพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง นี่มาเลือกเอาเอาผู้ใดเห็นคู่นี่บ่ชัดก็ย้อนขึ้นมาเบิ่งให้นะครับเนาะ งามเลยครับพี่น้องทั้งสองตัวเลยล่ะ ก็มื้อนี้ห้อยเดียวกันนะมีมีประมาณนี้เนาะ
แม่นครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ